ครั้งในยามอรุณรุ่ง เปรียบดังแสงแห่งภูมิปัญญาผ้าทอเมืองน่าน จะยังคงยืนหยัดเป็น
เมืองน่าน น่าน Textile Festival สองพันสิบหก ขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
รวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กับผมในนามผู้จัดงานต้องขอขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานเสน่ห์ผ้าทอเมืองน่านในวันนี้นะครับ สืบเนื่องจาก ผลิตภัณฑ์ผ้าทอและเครื่องเงินน่านเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอกลักษณ์และโดดเด่น ของจังหวัดที่ต้องอาศัย ความ รู้หลายส่วนที่ก่อเป็นชิ้นงานขึ้นมานะครับ โดยการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญา ในการทอผ้าและเครื่องเงินรวมทั้งการพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ โดย จัดภายใต้ชื่องานเสน่ห์ผ้าทอเมืองน่าน ผ้าเครื่องเงิน OTOP นะครับสองนะครับ การเดินแฟชั่นโชว์ผ้าทอเครื่องเงินเมืองน่านนำโดยนางสาวโชติกาและขอขอบคุณหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้นะครับ และขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจัง
ถ้วนนะครับ กับผมนายกมลโรจน์เชียงวงศ์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นะครับมาเป็นประธาน เปิดงานเสน่ห์ผ้าทอเมืองน่านในวันนี้ ท่านที่เคารพครับ จังหวัดน่าน นับว่าเป็นจังหวัดที่มีผลิตภัณฑ์ผ้าทอและเครื่องเงิน ที่เป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งได้รับ การถ่ายทอดความรู้ทักษะ และภูมิปัญญา มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างกว้างขวางต่อไป กับผมขอแสดงความชื่นชม ในความมุ่ง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มี หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมืออย่างเป็นทางการครับ งานแสดงและจำหน่ายผ้าทอเมืองน่านเสน่ห์ผ้าทอเมืองน่านน่าน Textile Festival สองพันสิบหก เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ไปจนถึงวันที่สาม
มีกดไลค์ยืนนิ่ง
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ พลาดไม่ได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงเวลาสามทุ่มในแต่ละวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ยืนนิ่งเดินมานี่ได้ไหมเดินแล้วกลับได้ไหม จ่าบอกดิ จ่า
วันหยุดแวะมาพักผ่อนที่พีแฟชั่นโชว์ครับ งานนี้วันก่อนผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านกมลโรจน์เชียงวงศ์ท่านบอกว่าปกตินี่การ
งามล้ำค่า วัดผู้ สารคำหวานฝากไว้ แทนความฮักศักดิ์ศรีจากนี้บ่มีจืดจาง
ผา สู่สายแสงแห่งความวิจิตรา ประดุจดวงดารา ที่พร่างพราว
กระซิบรัก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ คุณโชติกาเป็นเทพีน่านกระซิบรักปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชุดสวยงามนะครับจากบ้านไหมลำแพ จากบ้านไหมลายปักอำเภอปัว สวยงามนะครับ เนื่องจากผ้าน่านมีหลายแบบหลายลายที่สวยงาม จึงคิดว่าน่าจะออกแบบผ้าไทยลื้อกับม้งให้อยู่ในชุดเดียวกัน เป็นชุดที่เปรียบเสมือนนกยุงกำลังลำแพนนั่นเองครับ เสื่อมถอย สีสันคลาสสิกที่พัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายเมืองน่าน ลายบัวและสีธรรมชาตินะครับ โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าทอลายคลาสสิกสีน้ำเงินฟ้าและโทนเทาด้วย เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายเมืองน่าน ผ้าลายโบราณผ้าสุภาพของคนในปัจจุบันใช้วัสดุท้องถิ่นในการย้อมสีธรรมชาติ สีสันฉูดฉาด สีสันสดใสครับในโทนอารมณ์ คอนเซปต์แนวคิดชุดนี้เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เทรนด์นี้ Open My World สีสันคลาสสิกสีธรรมชาติครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าเมืองน่านจากสีพรม กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าทอบ้านหนองเต่าโดยคุณณัฐฐาสินีเศรษฐ์ชุดชุดนี้ ทอผ้าบ้านทุ่งสุนนะครับ นี่ก็เน้นการตัดต่อนะห้วยหาดหลักลาย คุณนายนาทีคาวง กลุ่มตัดเย็บผ้าบ้านนายางคุณจำปีใจตุ้ ดูผิวไหวนะครับเนี่ยสวยงามจากแนวคิดภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ประสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทอผ้าสรรสร้างออกมาเป็นชุดม่านฟ้านันทบุรี ร้านขวัญเมืองน่านครับ ในชุดหนึ่งก็มีความงามไม่เบาทีเดียวดูมีพลังนะครับ จากร้านฝ้ายเงินฝ้ายทองโดยคุณอรไทยอินรังนะครับ ในชื่อชุดว่างามภูสาวรนคร การไหลของแม่น้ำน่านในยามค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ตกกระทบกับผืนน้ำทำให้เกิดแสงสะท้อนที่มีสีสันแตกต่างกันนะครับ ผ้าทอลายน้ำไหลก็บอกว่าสนใจเป็นพิเศษเพราะผ้าลวดลายนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมไม่แพ้ลายอื่นๆทีเดียวลำโพงภูษาครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกลำโพงหน้าบ้านใกล้ตัวมากมายทีเดียว โดยกลุ่มทอผ้าบ้านเฮียโดยคุณแพรวคำพานุชนะครับ แค่ไม่น่าเชื่อว่าผ้าหลบหรือผ้าอเนกประสงค์แบบโบราณในยุคนี้ ตอนนี้ได้เป็นช่วงเวลาที่ท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติจะได้เก็บภาพความสวยงามของแฟชั่นโชว์ในชุดนี้นะครับ ที่มีความสวยสง่างาม จะใช้เวลาช่วงนี้สักเล็กน้อยนะครับในหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ สินค้าที่เป็นกาแฟ ของน่าน รวมไปถึงตลาดประชารัฐด้วยนะครับ ในครั้งนี้ สาม วันด้วยกันวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่ง
จากพะเยามาจากเชียงรายมาเจอกันมาเจอกันทุกโลกนี่ เพิ่งรู้จักกัน
ผ้าทอเมืองน่านนะครับในงานเสน่ห์ผ้าทอเมืองน่านน่าน Textile Festival สองพัน เป็นทางการนะครับ นี่คือความงามของผ้าเมืองน่านโดยเฉพาะการจัดงานในครั้งนี้ผมต้องของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามกลไกการดำเนินการของประชารัฐที่
ซิ่น ซิ่นเมืองน่านเนี่ยไม่กี่ชนิดครับ
ซิ่นของจังหวัดน่านนะคะ
ครับ
มีทั้งหมดอยู่ แปดชนิดค่ะ
ครับ
ซิ่นน่านของที่ที่ดั้งเดิมของเราก็คือซิ่นม่าน ซิ่นม่านก่อนที่คนดั้งเดิมใส่
อ๋อ
ถัดมาก็จะเป็นซิ่นก่าน ซิ่นลายก่าน
ซิ่นการ
แล้วก็จะมีซิ่นป้อง ซิ่นปล้อง จากนั้นก็จะเป็นซิ่นลายน้ำไหล น้ำไหลแล้วก็ที่ใส่นี่ก็เป็นลายน้ำไหล
อ๋อครับ
ลายน้ำไหล แล้วก็มีลายไทยลื้อ ลายไทยลื้อจะมีหลายลายมากนะคะ ลายแบบนี้ ลายแบบนี้ แล้วก็จะมีสุดท้ายคือเป็นซิ่นคำเคิบ ซิ่นคำเคิบที่เป็น
อ๋อ
อ่าของทางคุ้มเจ้าเขาจะใส่กันเป็นของชั้นสูงใส่
อ๋อ
สูงสุดของตระกูลน่านก็คือซิ่นคำเคิบค่ะ นอกนั้นก็จะมีซิ่นตระกูลเชียงแสนอีก
อ๋อ
เชียงแสนนี่ชื่อเชียงแสนแต่ว่าคนน่านเขาใส่มาก่อน ชื่อเดิมคือซิ่นตามะกอมของคนบ้านบ้านเราใส่อะแต่ทางนู้นเรียกซิ่นเชียงแสน
ตาอะไรนะ ของของเราเรียกอะไรนะ
ซิ่นตามะกอม
ตามะกอมอ๋อ
ตามะกอมที่อยู่ในป่าคือซิ่นพื้นบ้านของเราเลย
อ๋อ
คนเฒ่าคนแก่เขาจะใส่ประจำ
อ๋อ แล้วก็คำเคิบนี่เป็นพิเศษยังไงครับที่ซิ่นคำเคิบเนี่ย
คำเคิบนี่เขาจะใช้สมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้ไหมคำ ไหมคำทอ ทอไปในใน
ไหมคำมาคือว่าไหมทองเนี่ยนะนะครับ
ในฝ้าย ใช่ คือคำก็คือทองคำอะค่ะ
อ๋อ
แต่แต่คำเคิบนี่เขาก็ใช้ทั้งดิ้นดิ้นเงินแล้วก็ดิ้นทองทอทอเข้าไปในเนื้อผ้า มันก็จะออกมาหนักๆแล้วก็เลื่อม
อ๋อ
แล้วก็จะมีราคาที่แพงที่สุด ก็จะ
อืม
ใช้ได้เฉพาะในเจ้านายในคุ้มเจ้า
อ๋อ
ชาวบ้านก็ไม่กล้าใส่เพราะมันแพง
อ๋อครับครับ
นิยมต่อตีนจกด้วยดิ้นทองหรือดิ้นเงิน ผ้าลายคำเคิบในอดีต ถือเป็นผ้าซิ่นของผู้หญิงผู้สูงศักดิ์นิยมใช้ในราชสำนักหรือคุ้มเจ้าผู้ครองนคร
การโหดร้าย บ่ใส่ใจเลี้ยวแล พลิกฟื้นคืนถิ่น เพื่อแผ่นดินแม่ ปกป้องดูแล บ่น่าแท้ บ้านญาติมา น้ำอะไร ไหลเรื่อยไกล ชีวิต ชูโซ
ผ้าลายมัดก่านหรือผ้าคาดก่านเป็นผ้าซิ่นที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ไทลื้ออีกชนิดหนึ่ง ซึ่งการมัดก่านโดยใช้เทคนิคการมัดย้อมสี ซึ่งในอดีตอาจใช้วัสดุในการมัดเส้นด้ายด้วยเชือกกล้วย แล้วนำเส้นด้ายไปย้อมสี ผ้าซิ่นมัดก่านมีการจัดวางลวดลายในการทอที่มีลักษณะโครงสร้างของผ้าชนิดอื่นๆประกอบด้วย เช่น ผ้าซิ่นคาดก่านน้ำไหล ผ้าซิ่นปล้องมัดก่าน เป็นต้น ผ้าลายชาวเขาเป็นผ้าที่เป็นภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ชาวเขา เช่น ชาวอิวเมียน ชาวมง ผ้าลายชาวเขาในจังหวัดน่าน ได้แก่ ผ้าปักชาวเขา ซึ่งใช้วัตถุดิบเป็นผ้าพื้นสีดำ หรือสีเข้ม โดยใช้เส้นด้ายสีต่างๆ นำไปปักขึ้นเป็นลวดลาย ซึ่งสืบทอดภูมิปัญญา เป็นชุดแต่งกายประจำเผ่า นอกจากนั้นยังปรากฏผ้าเขียนเทียนชาวเขา เขียนให้เป็นลวดลาย และนำไปย้อมสี ซึ่งผ้าเขียนเทียนชาวเขาปัจจุบัน สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อีกมากมาย ผ้าทอเมืองน่าน เป็นหนึ่งในงานหัตถกรรมท้องถิ่นที่มีการอนุรักษ์และสืบทอดต่อกันมา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่บ่งบอกเอกลักษณ์ แสดงถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเชิงเทคนิคและเชิงคุณภาพ ปัจจุบันผ้าทอพื้นบ้านได้รับความนิยมกว้างขวาง โดยเฉพาะผ้าทอย้อมสีธรรมชาติ ที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม การพัฒนางานผ้าทอย้อมสีธรรมชาติ จึงเป็นทางเลือกด้านการตลาดที่เป็นความยั่งยืน ส่งผลให้เกิดแรงกระตุ้นในประเทศต่างๆ มีการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับตลาด สำหรับประเทศไทยมีชุมชนที่ตื่นตัวหันมาใช้วัสดุจากธรรมชาติ ในการย้อมสีผ้ามากขึ้น และจังหวัดน่านเองก็มีต้นทุนทางภูมิปัญญา ในการย้อมสีธรรมชาติ จนสามารถผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการของตลาดได้ สร้างสรรค์ นั่นก็คือการพัฒนาที่ควบคู่กับการอนุรักษ์ ซึ่งจังหวัดน่านทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาจังหวัดน่าน เพื่อต่อยอดและปรับเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ให้มีการออกแบบที่สวยงาม ร่วมสมัย และมีรูปแบบที่หลากหลาย สามารถผลิตและแข่งขันได้ในเชิงพาณิชย์ สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้
จะทำรูปแบบตัดเสื้อผ้าเป็นแปรรูปออกมาเพื่อสะดวกการคนใจเนาะอ่าคงจะเน้นสำหรับปีนี้คงจะเน้นในตั้งแต่คนวัยทำงานแล้วเนาะเริ่มจากเซาห้าจนถึงอ่าเจ็ดสิบพู้นนะเจ้าเพราะว่าในอนาคตนี่ผู้สูงอายุจะเยอะ
ซึ่งถ้าเราทำเป็นเน้นเป็นแปรรูปออกมาเป็นจำพวกของฝากของที่ระลึกนะเจ้า ซึ่งมันก็จะพ่วงไปกับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปการท่องเที่ยวว่า เวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองน่านนะเจ้าเนาะก็จะซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกของฝากซึ่งว่าในตัวตีของที่เราจะทำเป็นของฝากเมืองน่านเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นลวดลายของผ้าทอของเมืองน่าน ซึ่งได้มาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรานะเจ้า
เออลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ไปยื่นเรื่องใหม่
ไม่ที่คณะคะ ที่คณะคะ ดาวอาตัวนี่ดาว
ของเฮา ว่า จาก ตะวันใต้ ทางมาลาตะกอง ของ เขา วันอยู่ไหนได้
ละกะสิ้นผืนนั่น เป็นสิ้นสิ้นผืนหนึ่งก็
จากมา